ต้นสน ต้นต้นสนอย่างนี้เท่าไหร่คะอู้อันนี้ด่างไหมพี่ ยักษ์เลยอ่ะต้นนี้เท่าไหร่คะเนี่ยและก้านส้มต้นเล็กๆเนี่ยคะสวัสดีค่ะก็มาพบกับ
ตัวใหญ่
Yui momo Channel อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะพาทุกคนนะคะมาตลาดต้นไม้นะคะราบสิบเอ็ดนะคะเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆนะคะก็วันนี้มาเดินเล่นนะคะเดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าที่เนี่ยมีต้นไม้อะไรบ้างแล้วก็ต้นไม้ราคาเท่าไหร่นะคะไปดูกันเลยค่ะชื่อร้านน้องอะไรคะ
ดวงเด่นค่ะ ตรงนั้นค่ะ
ดวงเด่นนะคะเดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้าก่อนอันนี้นะคะร้านดวงเด่นนะคะมาถึงก็ร้านแรกซ้ายมือนะคะก็คือเข้ามาก็จะมีแบบเอ่ออะไรนะสนต้นสนเนาะ
ค่ะสนบอม
ต้นสนต้นต้นสนต้นสนอย่างนี้เท่าไหร่คะสนบอม
ตัวนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วอันเนี้ย
ถ้าปีกหางกระรอกเนี่ย กลุ่มเนี้ยค่ะจะร้อยห้าสิบหมดเลยค่ะ
อ๋อถ้าถ้าโซนนี้ขึ้นมานี่คือร้อยห้าสิบหมดเลย
ค่ะ แต่ถ้าตัวนี้ถ้าตัวนี้สามร้อยค่ะชวนชมด่าง
อืม อันนี้ชวนชมด่างนะคะอันนี้สามร้อยบาทนะคะอืมแล้วก็จะมีเป็นพวกบัวบกโขดนะตะกี้เห็นใช่ปะบัวบกโขดนี่ขายยังไงคะ
มันมีหลายราคาค่ะถ้า
มีหลายราคา
ถ้าไซส์เล็กหนึ่งร้อยถ้าไซส์ใหญ่ร้อยห้าสิบ
ถ้าไซส์เล็กหนึ่งร้อยถ้าไซส์ใหญ่ร้อยห้าสิบโอ้เยอะเหมือนกันเนาะอันนี้สวยมากเลยใบใหญ่ด้วยใบแบบข้อมือเลยอันนี้ต้นอะไรนะคะ
ภูยักษ์ค่ะ
ภูยักษ์นะคะต้นนี้
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเองแล้วก็มีเบอร์เบอร์มาร์กแต่ว่ายังไม่ด่างเนาะ
ใช่ อันนี้จะเป็นตัวเขียว
เท่าไหร่คะ
อันนี้จะเป็นมรกตนะคะเป็น
เป็นมรกตเท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้ตัวนี้เจ็ดสิบบาทค่ะแต่
อันนี้เจ็ดสิบบาท
ถ้าไซส์ใหญ่อยู่ข้างใน
อ๋อถ้าไซส์ใหญ่มากๆเป็นพุ่มๆอยู่ข้างในถ้าเป็นไซส์ใหญ่เลยเท่าไหร่คะ
ถ้าไซส์ใหญ่นั้นสามร้อยห้าสิบ
ไซส์ใหญ่หนูสามร้อยห้าสิบเดี๋ยวขอดูตัวนี้ก่อนตัวนี้คือต้น
เศรษฐีเงินหนาค่ะ
เท่าไหร่คะ
เงินหนาตัวนี้ห้าร้อย
เงินหนาต้นนี้นะคะห้าร้อยบาทนะคะอันนี้เศรษฐีเงินหนานะคะแล้วก็อันนี้
อันนี้นับเงินค่ะ กลุ่มนี้เขาจะราคาเขาจะเป็นไม้ราคาถูกลงมาหน่อย
เท่าไหร่เอ่ย
ถ้าตัวนี้ร้อยห้าสิบ ถ้าพวกนั้นก็จะสองร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบโซนนี้อันนี้ร้อยห้าสิบ
ค่ะถ้าตัวนั้นจะห้าร้อยซันโตเซมา
ซันโตต้นนี้ห้าร้อยเนาะอืมอันนี้เป็น
อันนี้จะเป็นเงินไหลมาค่ะเงินไหลมาค่ะ
เงินไหลมา
ตัวนี้เขาจะมีหลายราคาค่ะ มันจะมีห้าสิบ แปดสิบ ร้อยห้าสิบ
อ๋อมีหลายราคาห้าสิบแปดสิบร้อยห้าสิบตึ้ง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 ก็คือตามนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้แหละอันนี้แหละพุ่มนี้เท่าไหร่นะ
เนี่ยค่ะ กลุ่มนี้สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบพุ่มใหญ่มาก
ใหญ่ๆค่ะ
ไข่มุกอันดามันนะคะดอกตุมๆเลยน้องบอกเท่าไหร่คะไข่มุกอันดามันสามร้อยบาทนะคะสองร้อย
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบอันนี้สองร้อยห้าสิบ
จะห่อแล้วเนี่ย
ต้นนี้นะคะ อันนี้ชื่อร้านอะไรคะพี่
ของพี่หนูนาค่ะ
ร้านพี่หนูนาเนาะข้างหน้านะคะ อันนี้ต้นนี้สวยมากเลย อันนี้คือต้น
อ่า เป็นมอนสเตอร่าดูเบีย
มอนสเตอร่าดูเบียใช่ไหมคะ
ใช่
ต้นนี้ขายนะคะ ต้นนี้ให้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
เนี่ยจะขายเนี่ยจะขาย
อันนี้ห้าพันห้านะคะ รีบมานะคะ มีต้นเดียว มีต้นเดียวใช่ไหมคะ มีต้นเดียว แล้วก็เห็นมีแบบก้านส้มนะคะ ร้านที่สองนะคะ อันนี้ร้านที่สอง ก้านส้มของพี่หนูนานี่ก็ต้นนี้ห้าพันห้าเหมือนกัน
ใช่
อันนี้ต้นนี้ก็ห้าพันห้าเหมือนกัน คือต้นใหญ่มาก มีหลายก้านนะคะ นี่ แล้วก็มีแบบหลายๆต้นเลย อย่างนี้เท่าไหร่คะ
แค่แปดสิบบาท
อันนี้แปดสิบบาท แปดสิบบาทเอง ถูกมาก
นี่คือสนิทจ้ะ
ภูสนิม อย่างนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ถ้าไซส์แปดสิบบาท ถ้าไซส์แบบ
ไซส์นี้แปดสิบบาท
ยาวๆ เดี๋ยวก็ร้อยห้าสิบ
อันไหนร้อยห้าสิบ
ข้างในค่ะ ที่ยาวๆ
อู้ อันนี้ร้อยห้าสิบ ยาวมาก ร้อยห้าสิบนะคะ ยาวเฟ้ยเลย อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนั้นไม่ต้องไป อันนั้นแปดสิบบาท
อันนี้แปดสิบบาท ยาวมาแล้วด้วยอ่ะ แปดสิบบาทเอง อันนี้ด่างไหมพี่ <laughs> นี่ราคาเท่ากัน แต่มันลำนี่เท่าไหร่คะ
ถ้าไซส์นี้เหรอ เอาไซส์นี้เลย ไซส์นี้สี่พัน
ไซส์นี้สี่พัน แต่ถ้าเป็นไซส์เล็ก อันนี้ห้าร้อยบาทนะคะ ไซส์เล็กๆนะคะ ห้าร้อย ไปเพาะมาก็จะแบบ
ใหญ่อย่างนี้
ใหญ่แบบนี้
ใหญ่ใหญ่ได้กว่านี้อีก
อืม ใหญ่ได้กว่านี้อีก ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้สามร้อย
อันนี้คือโชคเก้าชั้นเนาะ
ใช่ ตัวธรรมดาตัวนี้
แต่มันต้นใหญ่แล้ว เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบนี่ต้นใหญ่มากเลยนะ สามร้อยห้าสิบเอง วันนี้ก็สวย นี่ต้นอะไรคะ
อันนี้เป็นโพแดง
โพแดง โพแดงเท่าไหร่คะ
แปดร้อยห้าสิบ
อันนี้แปดร้อยห้าสิบ สีสวยมาก ดูดูใกล้ๆ
อันนี้ตัดกับสีของสวยเลย
อืม อันนี้จะเป็นต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กก็อยู่ที่สองพันห้านะคะ ถ้าตะกี้ต้นใหญ่ก็คือห้าพันห้านะคะ นี่
ตอนนี้พอเป็นเขาเป็นเป็นไม้หลักอะบางครั้งหนึ่งเก้าเก้าห้าเก้าเก้าหกเก้าเก้า
เลี้ยงสักปีหนึ่งก็ใหญ่แล้ว นี่เป็นภูลงยาป่าอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ
อันนั้นร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ บอลกระดาษด่าง อันนี้อันนี้ร้านพี่อะไรคะ
ชื่อร้อยตรีสุเทพค่ะ
ร้อยตีสุเทพนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านร้อยที่ร้อยตีสุเทพก็คือเป็นร้านที่สามเอ้ยร้านที่สี่
ร้านที่สี่
ถัดมานะคะ อันนี้จะมีพวกเอ่อบอลกระดาษด่างนะคะ มีโชคเก้าชั้น โอ้ อันนี้สีดำด่างด้วย อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
นี่แปดร้อยห้าสิบค่ะ
ฮะ
แปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบบอล บอล เอ้ยโชคเก้าชั้นดำด่าง
ไอ้โชคเก้าชั้นด่างดำอ่าดำด่าง
เอออันนี้ แปดร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เท่าไหร่คะพี่
บอลกระดาษต้นนั้นสองพัน
สองพันนะคะ
ค่ะ
อืม อันนี้วินสัน แล้ววินสันด่างเท่าไหร่คะ
เป็นแสนหนึ่งพันค่ะ
หนึ่งพันนะคะ โอ้ มีต้นไหนแบบ อุ้ย ไปดูต้นนั้นดีกว่าข้างใน เสน่ห์จันแดงนี่เท่าไหร่คะ
กระถางเล็กร้อยห้าสิบค่ะ
กระถางเล็กร้อยห้าสิบ ถ้ากระถางใหญ่ก็
กอใหญ่สองร้อยห้าสิบ
อันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ นี่ต้นอะไรพี่ทำไมมันใหญ่จัง
ผู้ด่างยักษ์ค่ะ
ภูด่างยักษ์ โอ้ อย่างนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ร้อยห้าสิบ
อันนี้ร้อยห้าสิบนะคะ ภูด่างยักษ์ร้อยห้าสิบ นี่ก็จะมีเบอร์เบิลมาร์ก มี
ค่ะจะมีพี่โบ
ต้นใดๆ อันนี้ออมนาค
พร้อมหน้าใช่ค่ะ
เท่าไหร่คะ
แปดสิบบาท
อันนี้แปดสิบบาทเอง
ใช่
ถูกมาก อืม แล้วก็จะมีอันนี้ อันนี้คือเหมือนกันกับเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
เหมือนกันเลยค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ภูด่างยักษ์
ผู้ด่างยักษ์
อืม โอเค สวยดีนะ
ใช่ค่ะ
มองไปมองมาไม่รู้เป็นอีพีเนี่ย ว้ายฝนตก
ถามได้
แล้วก็จะมีภูฉลุ ภูฉลุอย่างนี้ขายต้นเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
อันนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีหลายใบมาก อันนี้หนึ่งร้อยบาท
กอใหญ่
อืม ปุ่นเท่าไหร่คะ
หกสิบบาท
อันนี้พรมญี่ปุ่นหกสิบบาทเองนะคะ สวยมากเลย มีดอกไม้ด้วย
มีดอกสวย
อืม นี่เท่าไหร่อะคะ
ๆละร้อยหนึ่งค่ะ
ปลาหมึกด่างอันนี้ต้นละร้อยนะคะ ร้านร้อยตำรวจ ใช่ไหม อันนี้ละกัน อ่ะ นี่นะคะ จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ไปดูข้างในกัน ตอนนี้ฝนก็ตกนะ มีความแบบว่า นี่ ช้อนเงินช้อนทองต้นนี้หกสิบบาท นะคะ นี่เขียวมรกตต้นนี้แปดสิบบาทค่ะ แล้วก็อันนี้ภูงาช้าง อันนี้ขายหนึ่งร้อยบาท นี้ช้างกาญจนาร้อยยี่สิบค่ะ อันนี้เขียวพันปีหนึ่งร้อยนะคะ เสน่ห์จันแดงต้นเล็กอันนี้ร้อยยี่สิบบาทค่ะ น่ารักดี แล้วก็จะมีแบบ สยามมอนต้นนี้สองร้อยนะคะ คือต้นใหญ่มาก กระถางเท่าไหร่คะเนี่ย อันเนี้ย
สยามมอน
ใช่
ร้อยค่ะ
ขนาด ขนาดกระถางอะค่ะ
สิบเอ็ดนิ้วค่ะ
ข ขนาดกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะคะ คือใหญ่มาก
ถ้าถือถือให้หน่อย
คือแบบ
ต่อรองได้นะคะ
ใหญ่มาก ใหญ่มาก สองร้อยบาทเองถูก นี่นะคะ ก็มีพวกแบบจินนี่อะไรอย่างงี้นะคะ นี่นะคะ มีไหลมาชมพูด้วยนะคะ ต้นนี้ สี่ร้อยบาทนะคะ โชคเก้าชั้นด่างต้นนี้ หนึ่งพัน ต้นนี้ หนึ่งพัน นะคะ อันนี้ก็ หนึ่งพัน นะคะ โชคเก้าชั้นด่าง โอ้ อันนั้นคือ
บินสองค่ะ
วินสันด่างเท่าไหร่คะ
พันห้า
พันห้า ต้นนี้ พันห้า ใบสวยมาก นี่ใบห่อห่อ ห่อเงินห่อทอง ห่อเงินห่อทองต้นนี้ สี่ร้อยนะคะ นี่
เหมือนต้นของเธอเลย แต่มันเป็นด่าง
อันนี้มหาเฮงค่ะ
อ๋อนี่เหรอ อันนี้ด่างไหมคะ
อันนี้ไม่ด่างค่ะ
ไม่ใช่ด่าง ไม่ด่าง อันนี้ สองร้อยบาทนะคะ แบ็คเวลเวท อืม
อันนี้มหาเฮงด่าง
อันนี้ อันนี้มหาเฮงด่างเท่าไหร่คะ
สามร้อย
สามร้อยบาทเอง ไม่เคยเห็นเลยนะ ปกติจะเห็นสี สีเขียวอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้ก็ดาบเงิน ดาบเงิน หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นนี้ อันนี้ออมกนกลายไทย สองร้อย ออมนาค ใช่ไหมคะ ออมนาคสี่สิบบาท
อำนาจแท้ค่ะ
แคระ สี่สิบบาท อันนี้ก็ สี่สิบบาท อันนี้ก็ สี่สิบบาทนะคะ อันนี้อีพี เท่าไหร่คะตอนนี้
อี พี สองห้าค่ะ มันได้เขียนไว้
สองห้าคือ
สองร้อยห้าสิบ
อันนี้ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ นึกว่า สองพันห้า <laughs> อันนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีหนึ่งใบแอบอยู่ สีสวยมากค่ะ กุมารแดงนะคะ อันนี้ก็ต้นละ สี่ร้อยนะคะ เชอร์รี่เลด ใช่ปะ
อันนี้ประมาณ
กุมารเรียกทรัพย์ อันนี้ต้นละ
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้สวย อืม แล้วก็จะมีดอกหน้าวัว ต้นหน้าวัวก็ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ นะคะ ต้นละ ยี่สิบบาทเองค่ะ สีสวยน่ารักมากเลย มหาเฮงต้นเล็กๆก็ ยี่สิบ นะคะ มะยมด่างก็ ยี่สิบห้า นะคะ มีโรสแมรี่ด้วย โรสแมรี่อยู่ที่ เก้าสิบบาทค่ะ เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ เป็นร้านนี้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าร้านนี้มีอะไรมั่ง มีความแบบฝนตกจ้า ที่มาเป็นโกศลนะคะ นี่โกศล ต้นละ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ นี่ อันนี้กวักมรกตดำนะคะ ดำมากเลย อันนี้ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้กวักมรกตเขียว หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นใหญ่มาก ถ้าเทียบกับอันนี้นะ แต่อันนี้มันสีดำนะ อันนี้ สามร้อยค่ะ หน้าวัว สามร้อยห้าสิบบาท อันนี้ฟิโลมะละกอปะ อันนี้ต้นละร้อย อันนี้ต้นละร้อยนะคะ ยางอินเดีย สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ร้อยยี่สิบ อันนี้ฟิโลพิงค์เลดี้ ไม่ได้เขียนราคาไว้ อันนี้แปดร้อยห้าสิบบาท มอนสเตล่านะคะ ต้นใหญ่มาก นี่เสน่ห์จันแดง แดงไหมอ่ะ อันนี้ร้อยหกสิบค่ะ กระถางละร้อยหกสิบ อันนี้เก้าร้อยห้าสิบนะคะ ต้นใหญ่มาก เก้าร้อยห้าสิบ
ค่ะเก้าร้อยห้าสิบอันนี้ก็เก้าร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้ก็เก้าร้อยห้าสิบนะคะ
อ่า นี้ห้าร้อย
อันนี้ก็คือไทรใบสัก
ใช่ค่ะใช้ใบสัก
ใบมันจะแคระๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่งาช้าง
เก้าร้อยห้าสิบอันนี้งาช้าง
ห้าร้อยห้าสิบ
อันนี้ห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
อืม ต้นใหญ่เหมือนกัน โกศลอันนี้เท่าไหร่คะ โกศล อันนี้โกศลปะ
สายรุ้งค่ะ
ใส่ลุงเท่าไหร่คะ
ร้อยแปดสิบ
อันนี้ร้อยแปดสิบบาทนะคะ สีสวยมาก ฝนตกนะคะ ลมแรงน่าดูนะคะ กุหลาบก็มีนะ ถ้าใครแบบว่า เออ อยากดูพวก อันเนี้ย แต่งสงแต่งสวนนะคะ ก็มีเยอะแยะนะคะ มีบอนสีนะคะ บอนสีนารีสยามต้นนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะ เหมือนกันกับต้นนี้นะคะ นี่ก็จะมีบอนเยอะเลย ใครที่เป็นสายบอนก็ ก็มาดูได้นะคะ แล้วก็นี่สับปะรดสีตรงนี้ร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ อันนี้แก้วสารพัดนึก สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วก็ภูฉลุร้อยห้าสิบ ยางอินเดียตรงนี้สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ออม ออมเงินนะคะ ตรงนี้สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ออมชมพูนะคะ ตรงนี้สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ มีห้ากระถาง สวยๆเลย พุ่มใหญ่ด้วย เท่าไหร่คะ สี่พันห้า โอ้ ใบใหญ่ด้วยสวย อันนี้นะคะ ต้นนี้สามพันห้า อันนี้ต้นนี้สี่พันห้านะคะ อันนี้จันประกายดาวถูกต้องไหมคะ เท่าไหร่คะต้นนี้
ต้นนี้แปดพันครับ
ต้นนี้แปดพัน หุยสวยด้วยอ่ะ
ต้นเล็กนะหกพันห้าครับ
อันนี้หกพันห้า ต้นนี้นะคะ หกพันห้าร้อยบาท อืม สวยอ่ะ อันนี้อ่ะ
แปดพันห้าครับ
แปดพันห้า อันนี้ก็สี่พันห้านะคะ โอ้ ไม้กระแสเยอะเหมือนกันร้านนี้ นี่เท่าไหร่อะคะ
ต้นนี้พันแปด
พันแปดนี่คือต้นอะไรอะ
เอ รังสรรค์เลย
วิลสันอะไรปะ ด่างเหลือง
อันนี้ครับ
ต้นนี้หนึ่งพัน ต้นนี้หนึ่งพันนะคะ นี่ก็คือร้านเมื่อกี้นะคะ คือร้าน นี้นะคะ เข้ามาก็อยู่ด้านขวามือนะคะ อันนี้ร้อยห้าสิบบาท อันนี้ร้อยสี่สิบนะคะ อันนี้ร้อยห้าสิบ อัญมณีชมพูก็มีสีแปรดเลย เชอรี่เลสนะคะ ต้นละร้อยห้าสิบบาทเองนะคะ เศรษฐีรับเงินก็ต้นละร้อยยี่สิบบาท
ร้อยครับ
อันนี้ต้นละสี่ร้อยนะคะ เป็นออมชมพู ต้นละสี่ร้อยบาท นี่
เตรียมมาครับ
ซันไลท์ อันนี้แปดร้อยนะคะ แล้วก็อันนี้ก้านส้มเนี่ย สองพันห้าร้อยนะคะ ต้นนี้ นี่ โกศลเหลืองนะคะ ต้นนี้ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่โชคเก้าชั้นด่างนะคะ ต้นนี้เก้าร้อยห้าสิบ นะคะ นี่ ต้นนี้ห้าร้อยบาทค่ะ นี่ เลื่อย ใบเลื่อยใช่ไหม ห้าร้อยยี่สิบบาท ต้นนี้พันห้า ต้นนี้ราคาพันห้านะคะ หน้าวัวนี้ร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้บัวโขด น่ารักจังเลย ตัวนี้สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ กระถางใหญ่นะ มือโอบเลย กวนอิมต้นนี้สี่สิบบาทค่ะ อันนี้เสน่ห์จันแดงต้นละร้อยยี่สิบบาทนะคะ อันนี้อะไรไทคอนปะ
ไทคอนค่ะ
ไทคอนเท่าไหร่คะต้นนี้ หมื่นเจ็ด
คอนใบ
ต้นนี้หมื่นเจ็ดนะคะ กระถางเท่าไหร่คะ
ค่ะ
สิบ
กระถางสิบนิ้ว
กระถางสิบนิ้วนะคะ อันนี้ก็คือร้านแรกๆขวามือนะคะ เข้ามา อ๋อ ต้นเล็กๆหกพัน นี่ไง นานไหมอะคะ กว่าเขาจะโต ก็จะโตก็จะเป็นแบบนี้ ก็นาน หกพัน อันนี้สี่พันสอง ต้นส้มเท่าไหร่คะ อันนี้ อันนี้พิงค์พันห้านะคะ พิงค์พันห้า ต้นส้มสามพันห้านะคะ อันนี้กุ้งด่าง หุย เก้าพันแปด กุ้งด่างเก้าพันแปด อันนี้มีคนจองแล้วนะคะ ไทคอน ใช่ปะ อืม เจ็ดพันสองนะคะ มีคนจองแล้วนี้ อันนี้ นี่ไงจันทร์ประกายดาว อันนี้หมื่นหนึ่ง อันนี้ร้อยห้าสิบบาท ใช่ใช่ต้นนี้หกพัน นี่โชคเก้าชั้นด่างต้นนี้สองพันนะคะ ต้นนี้หกร้อย เฮ้ย ทำไมมันต่างกันนะคะ
ฮะ
อันนี้ต้นใหญ่ใช่ไหม
ต้นใหญ่ครับ เดี๋ยวมันด่างเหลือง
ต้นเล็ก อ๋อ อันนี้เขาด่างเหลือง เขาก็เลยราคาสูงกว่า อืม อันนี้ นี่ต้นอะไรอะ Pink Lady Paint Lady ห้าร้อยบาท อันนี้พันหนึ่ง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อันนี้ห้าร้อย อืม นี่นะคะ อันนี้พันห้านะคะ
นะเอาเปล่าเอาเปล่า
นี่
เดี๋ยวมาเอานะ
นี่ไซใบสักสามร้อยบาท อะไรอ่ะ อีพี
อันนั้นอีที่ด่าง
ด่างขาว
ด่างขาว
พันห้า
แตกแล้วนี่ขึ้นแล้ว
อืม ขึ้นแล้ว พันห้า นี่เศรษฐีรวยทรัพย์สองร้อย
เศรษฐีรวยทรัพย์ธรรมดาถ้าเศรษฐีรวยทรัพย์ด่างอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อ
เดินวนไปได้เลยครับเก้าชั้นอยู่ทางนู้นเก้าชั้นชมพูก็มีนะ
อันนี้ต้นละหกร้อย อันนี้คือเงินไหลมา ด่างชมพูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้นละหกร้อยบาทนะคะ
ลุ้นในนั่นลุ้นในสามกษัตริย์
อ๋อ รุ่นสามกษัตริย์นี่
สามไอ้สเปซอะไรแบบนี้ลุงก็ไม่รู้จักไอ้ข้าวสับอะไรไม่รู้ว่า
อ๋อ
อุ้ย
<laughs>
ลุ้นไตคิงค่ะ
รุ่นสามสีขาวชมพูเขียว
ใช่ค่ะ มันจะ ขาวเดี๋ยวให้ดู มันจะประมาณคล้ายๆแบบนี้ค่ะ
ประมาณนี้
ใช่ มันมันจะมี เนี่ย มันจะมีใบใบออกขาวชมพู อมชมพูแล้วก็เขียวในใบเดียวกัน
อ๋อ ถ้าอย่างนี้เท่าไหร่คะ
ถ้าสายลุ้นน่ะ ประมาณสองพัน
สองพัน
ใช
อืมอืมอืม
่
อันนี้ประมาณสองพัน ก็คือถ้ามีสามสี่สี
ใช่ค่ะ ราคามันจะแรงใช่ใช่
ก็จะราคาขึ้นไปอีกหน่อยเพราะว่ามันมันยากที่มันจะเกิดเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม โอ้ อันนี้อีพีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อี พี Platinum ค่ะ
ยักษ์เลยอ่ะ ต้นนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวใหญ่ อันนี้
นึกว่า เหมือนต้นมะพร้าวเลยใหญ่มาก
อันนี้หกพันค่ะ
หกพัน
ถ้าเอาก็คือลดให้ได้ห้าพันห้า
อืม ถ้าเอาก็ห้าพันห้านะคะ มีต้นเดียวรีบมาจองนะคะ ถ้าใครแบบสนใจ
ดูลายดู
อันนี้คือลายเขา
ใช่ค่ะลาย
มันเปียกน้ำอยู่อ่ะ
เนี่ยค่ะ ลายเขาจะเป็นประมาณ
โอ้ลายสวยมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็แตกหลอดใหม่ หนึ่งหลอดยังไม่กลางใบ
อ๋อ อันนี้หกพันถ้า ถ้าใครเข้ามาเห็นทันก็ห้าพันห้านะคะ รีบมานะคะ มีต้นเดียว <laughs> อุ้ยอันนี้สตรอเบอรี่ไอซ์สวยมาก
สตรอเบอรี่ไอซ์สามพันห้าค่ะ
อันนี้สามพันห้านะคะ สีสวยมาก พาสเทลมาเลย
มีอีกสองต้น
อืม อันนี้ก็พลิง
ค่ะ
ต้นนี้เท่าไหร่คะ
อ่า พิงค์พันหกค่ะ
อันนี้พันหก อันนี้ก็พันหกเหมือนกันราคาเดียวกัน
ใช่ค่ะเท่ากัน
อันนี้
อันนี้เป็นออมค่ะ
ออม อันนี้แปดร้อยห้าสิบ
ออมชมพ
ออมูชมพูนะคะ แปดร้อยห้าสิบ
อันนี้แปดร้อยห้าสิบ อันนั้นก็ออมชมพูอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ
อันนี้พันสอง อีกสายพันหนึ่ง
ใช่ค่ะ มันมีหลายสายพันธุ์
อืม อันนี้พันสองนะคะ โอเค
อันนั้นมรดกโลก
อันนี้มรดกโลก นี่ หายากนะ อันนี้หนึ่งพันบาทนะคะ ต้นนี้ไทคอนนะคะ ไม้เนื้อเยื่อนะคะ ต้นนี้ราคาสี่พันแปดร้อยบาท นะคะ โอเค มีสามใบ มีฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นก็ใบเยอะกว่านิดนึงเนาะ อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ สองพันค่ะ
อันนี้สองพันใบเลื่อยด่างนะคะ โอเค และก้านส้มต้นเล็กๆเนี่ยคะ
อันนี้ ถ้าต้นเล็ก สองพันสองค่ะแต่
อันนี้สองพันสอง
ใช่ค่ะ แต่ต้นใหญ่ยัง ยังไม่ขายใช่ค่ะ
ยังไม่ขายเนาะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อน
เอาไปใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสวนแบบ ไม้ดอกอะไรอย่างนี้นะคะ ดอกไม้ก็จะเยอะหน่อยนะคะ เข้ามาดูกันได้ นี่มาการเร็ต สวยมากเลย สามสิบห้าบาท สามอันร้อย โอเทียร้อยยี่สิบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบไม้ดอกเลย เยอะแยะเลย มีพืชผักสวนครัวด้วยนะคะ ต้นละยี่สิบบาทนะคะ มีหอม มีกะเพราแดง จิงจูฉ่ายนะคะ แล้วก็ ไม้ดอกนะคะ หลิวก็ต้นละยี่สิบบาทนะคะ นี่ปทุมมาต้นนี้หกสิบบาท สวยมาก นี่ผักกากองนะคะ ยี่สิบบาท แล้วก็ เกล็ดแก้วนะคะ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทหมดเลย ตรงนี้ ดอกไม้ตรงนี้ก็มีนะ สวยๆทั้งนั้นเลย มีโป๊ยเซียน มีมะลิจันทบูรณ์นะคะ แปดสิบบาท แปดสิบบาท พุทธซ้อน แปดสิบบาทนะคะ ส้มจี๊ด สี่ร้อยนะคะ นั่นเต็มเลย อันนี้นะคะ บอนสี เสือสามพรานนะคะ สองพันห้าร้อยนะคะ อันนี้ต้นละห้าร้อย นี่จันประกายดาวมีสามต้น ต้นละหกพันห้าร้อยนะคะ สวยมากๆเลย อืม เสน่ห์จันประกายดาวนะคะ อันนี้ต้นเล็ก สี่พันห้าร้อย อันนี้อีพีด่าง พันสองร้อยค่ะ นี่บอนกระดาษด่างต้นนี้ สามพันห้าร้อย เสน่ห์จันโกเมนนะคะ ตรงนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้จงอางนะคะจงอางหนึ่งร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะพญาจงอางร้อยห้าสิบ
ต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เสน่ห์จันโกเมน ต้นนี้ สามร้อยแปดสิบบาท คือสวยมาก ใบสวยมาก อันนี้กราฟนำโชคนะคะ อุ้ยสีสวยมากนะคะ อันนี้ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ นี่รักแรกพบ แปดสิบบาทด้วย นี่ก็คือร้านของ
ใช่ มันเป็นชื่อร้านค่ะ แต่ในในในเพจก็จะมีเฟซบุ๊กอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เป็นชื่อร้าน ในเพจมี Facebook ด้วย Facebook ชื่อ
ใช่
Facebook อะไรคะ ฝากได้เลยค่ะ
อ่า ชื่อต้นไม้มงคล ต้นไม้ฟอกอากาศ แล้วก็ไม้ประดับค่ะ Family Tree Garden กับอีกเพจหนึ่งก็คือกองทุน Garden ค่ะ
กองทุนการ์เด้นกับ
ใช่
Family Tree Garden นะคะ
Family Tree Garden ใช่
โอเค ก็คือร้านนี้นะคะ คือเข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ใช่ค่ะ ค่ะ
โค้งเข้ามาเลย
ใช่
อยู่ขวามือนะคะ ก็จะมาเจอร้านน้องเขานะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ก็จบคลิปแล้วนะคะสำหรับตลาดต้นไม้นะคะราบสิบเอ็ดนะคะ ก็ที่นี่นะคะ ตลาดต้นไม้นะคะ ที่นี่ต้นไม้ค่อนข้างถูกนะคะ แล้วก็แม่ค้าน่ารักทุกร้านเลยใจดีทุกร้านเลยนะคะ แล้วก็ราคาค่อนข้างย่อมเยานะคะสำหรับคนที่จะเดินทางมาที่นี่นะคะ มาโดยรถส่วนตัวก็ได้หรือว่ามามารถไฟฟ้าก็ได้นะคะ ก็เปิดแปดโมงเช้านะคะ ก็ปิดประมาณหกโมงเย็นนะคะ ก็มืดๆนะคะเขาก็บอกปิดนะคะอ่าโอเค ก็สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ